สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มอเล็กซานเดอร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานนวัตกรรมที่ชื่อว่า VR EDUCATE สื่อการเรียนรู้ใหม่เพื่อพัฒนาการศึกษา เชิญรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ ชื่อผลงานของกลุ่มเราก็คือ VR EDUCATE สื่อการเรียนรู้ใหม่เพื่อพัฒนาการศึกษา พลิกโฉมการเรียนรู้แห่งโลกเสมือนจริง สมาชิกกลุ่มประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาวพรพิชา คองนอก สอง นางสาวณัฐธิดา ใจเย็น สาม นางสาวชัชยา เทียงดา สี่ นางสาวณัฐณิชา สงนพรัตน์ ห้า นางสาวพลอยไพลิน แย้มแฉ่ง ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าคำว่า วี อาร์ คืออะไร งั้นเราไปฟังความหมายของคำว่า วี อาร์ กันเลยดีกว่าค่ะ
วี อาร์ หรือ Virtual Reality คือการสร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะตัดขาดผู้ใช้งานออกจากโลกของความเป็นจริง เพื่อรับประสบการณ์ใหม่ๆ ตามที่ผู้สร้างสร้างขึ้นแบบ สามร้อยหกสิบ องศา โดยมีอุปกรณ์ใช้งานคือ วี อาร์ Headset ที่มีให้เลือกหลากหลายยี่ห้อและหลากหลายราคาตามงบประมาณของผู้ใช้งาน ตัวอย่างอุตสาหกรรมที่ได้มีการนำ วี อาร์ เข้ามาปรับใช้งาน อุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้มีการจำลองให้เราได้เสมือนเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เองเลย ทำให้เห็นมุมกล้องและภาพรวมของภาพยนตร์ เพื่อการปรับแก้ไขก่อนที่จะถ่ายทำจริงได้ การเล่นเกมผ่าน วี อาร์ Headset มีให้เห็นได้อย่างแพร่หลาย เป็นการเพิ่มประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ เสมือนผู้เล่นได้เป็นตัวละครในเกมนั้นจริงๆ ในทางด้านธุรกิจงานขาย สามารถช่วยในการนำเสนองานขายให้เป็นไปได้อย่างง่ายขึ้น ยกตัวอย่างเช่น บ้านที่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่สามารถให้ผู้ซื้อสามารถดูภาพโครงการแบบสมบูรณ์ก่อนได้เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อ ในทางการแพทย์ได้มีการนำเทคโนโลยี วี อาร์ เข้ามาใช้เพื่อช่วยในการเทรนนิ่ง การฝึกซ้อมผ่าตัด เพื่อลดความผิดพลาดในการทำงาน ยังมีอีกหลากหลายองค์กรที่นิยมนำเทคโนโลยี วี อาร์ เข้ามาฝึกซ้อมพนักงานของตน เพื่อให้คุ้นชินกับสถานการณ์จำลองต่างๆ อีกทั้งยังช่วยลดการบาดเจ็บจากการใช้คนจริงในการฝึกซ้อมและลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ด้วย
ที่มาของโครงงาน จากวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมโลกและประเทศไทย จึงทำให้คนไทยหันมาให้ความสำคัญเกี่ยวกับการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ ในการดำรงชีวิตของตนเองตามแนวทางฐานวิถีใหม่หรือ New Normal การใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนผ่านสื่อดิจิทัลและระบบออนไลน์ การติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ ผ่านอุปกรณ์การสื่อสารในรูปแบบต่างๆ เราจึงนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องกับพฤติกรรมผู้บริโภคในยุคนี้ คือการใช้เทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมการสื่อสาร การเรียนรู้ และการพัฒนาการศึกษาในยุค สี่จุดศูนย์ วัตถุประสงค์โครงงาน ข้อ หนึ่ง สร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลายให้กับผู้เรียน และส่งเสริมให้เกิดทักษะในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ข้อ สอง ออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นในการใช้ในการเรียนการสอน และรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในอนาคต ข้อ สาม ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ มากกว่าการได้ยินและมองเห็น สร้างความน่าตื่นเต้น ท้าทาย รวมทั้งประสบการณ์ให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อ สี่ ลดปัญหาการพาผู้เรียนเดินทางออกนอกสถานที่ รวมถึงหาสถานประกอบการที่สามารถรองรับผู้เรียนได้จำนวนมาก ลดความเสี่ยงในการเดินทาง หรือภาวะโควิด สิบเก้า ที่ยังระบาดอยู่
ต่อมานะคะก็คือทฤษฎีแนวคิดที่เกี่ยวข้องค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือเทคโนโลยีที่เสมือนจริง ความเป็นเสมือนจริงหรือ วี อาร์ เป็นสภาพแวดล้อมที่จำลองโดยคอมพิวเตอร์ สภาพแวดล้อมในความที่เสมือนจริง โดยผู้ใช้สามารถตอบโต้กับสิ่งแวดล้อมได้ โดยการใช้อุปกรณ์นำเข้ามาตรฐานเช่น แป้นพิมพ์ หรือว่าเมาส์ค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือสภาพแวดล้อมการเรียนรู้แบบดื่มด่ำค่ะ เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มีประโยชน์สำหรับด้านการสอนในศึกษา และงานวิจัย โดยบทเรียนนั้นสามารถพัฒนาด้วยเทคโนโลยีใหม่ทำให้เกิดโปรแกรมชีวิตที่สองค่ะ และวิธีการสร้างบทเรียนด้วยโปรแกรมแบบดื่มด่ำค่ะ อย่างที่สามนะคะ การเล่าเรื่องด้วยดิจิทัลค่ะ คือการนำเทคโนโลยีมาใช้เครื่องมือช่วยสอนในชั้นเรียน หรือโดยเครื่องมือเหล่านี้ได้แก่ เครื่องบันทึกวิดีทัศน์ กล้องถ่ายรูป เครื่องบันทึกเสียง คอมพิวเตอร์ ดนตรี และอุปกรณ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสื่อต่างๆค่ะ การนำเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพมาใช้ในห้องเรียน เริ่มเป็นที่นิยมกันมากค่ะ ในช่วงต้นทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ต่อมาอย่างที่สี่นะคะ วิดีทัศน์หรือวิดีโอ หรือเทปบันทึกภาพและวิดีโอ หรือเทปบันทึกโทรทัศน์ ซึ่งได้ถูกนำมาใช้การเรียนการสอนอย่างแพร่หลาย จนเป็นที่นิยมกันเป็นสื่อที่มีประสิทธิภาพอย่างสูง เพราะสามารถได้เห็นเป็นภาพจริงเสมือนธรรมชาติ และได้ยินเสียงไปพร้อมๆกันค่ะ
เทคโนโลยี วี อาร์ นี้เนี่ยจะสามารถช่วยพานักเรียนเข้าสู่โลกเสมือนจริงแห่งการเรียนรู้ได้ โดยที่ตัวนักเรียนเองเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกจากห้องเรียน พวกเขาสามารถสัมผัสกับสิ่งที่พวกเขาอ่าน หรือสิ่งที่พวกเขาเห็นจากภาพประกอบของหนังสือได้ และยังช่วยสามารถพานักเรียนเข้าเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมต่างๆ ทั่วโลก อย่างเช่น ดินแดนที่ไม่เคยพบเห็นอย่างมหานครอียิปต์หรือดินแดนไดโนเสาร์ นอกเหนือจากการเรียนรู้แล้วยังช่วยลดปัญหาการพานักเรียนนักศึกษาออกนอกสถานที่ในภาวะที่โควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการนำ วี อาร์ มาใช้ในการเรียนรู้อาจไม่เหมาะสำหรับนักศึกษาทุกคน เช่น นักศึกษาที่มีปัญหาด้านสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือความผิดปกติทางด้านสายตาเป็นต้นค่ะ
Design Thinking หนึ่ง เข้าใจปัญหา ปัญหาของเราคือ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังแพร่ระบาดอยู่ ผู้เรียนไม่สามารถเดินทางออกไปเรียนนอกสถานที่ หรือเรียนรู้นอกสถานที่ได้ รวมถึงไม่สามารถหาสถานประกอบการที่สามารถรองรับผู้เรียนได้จำนวนมาก สอง กำหนดปัญหาให้ชัดเจน ต้องการให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ เปรียบเสมือนได้เรียนสถานที่นั้นจริง หรือเข้าไปอยู่ในที่นั้นจริงๆ สาม ระดมความคิด ผู้จัดทำจึงนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ให้สอดคล้องพฤติกรรมผู้บริโภคยุคนี้ คือ การใช้เทคโนโลยี วี อาร์ เพื่อสร้างสรรค์กิจกรรมการสื่อสาร การเรียนรู้และพัฒนาศึกษาในยุค สี่จุดศูนย์ สี่ สร้างต้นแบบที่เลือก ทางผู้จัดทำได้รวบรวมแนวคิดต่างๆ เพื่อสร้างเทคโนโลยี วี อาร์ นี้ขึ้นมาโดยจะมีฟังก์ชันคือ ภาพเสมือนจริง เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ ห้า ทดสอบ เนื่องจากเทคโนโลยี วี อาร์ ยังเป็นเพียงแนวคิดจึงยังไม่มีผลของการทดลอง แต่ในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาแนวคิดนี้ต่อไป เมื่อได้รับการสนับสนุนความเป็นไปได้ของแนวคิดนี้ หลักการทำงานของระบบ วี อาร์ เป็นการนำเทคโนโลยีมาผสมผสานระหว่างโลกแห่งความเป็นจริงและความเสมือนจริง เข้าด้วยกันด้วยการใช้ระบบซอฟต์แวร์และอุปกรณ์เชื่อมต่อต่างๆ เช่น เว็บแคมคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อื่นที่เกี่ยวข้องโดยองค์ประกอบของระบบ เอ อาร์ มีดังนี้ จอภาพสวมศีรษะ หรือชุดแว่นตา วี อาร์ นั้นเป็นรูปแบบของแว่นที่ใช้ในการสวมลงบนหัว เพื่อเข้าสู่โลกเสมือนจริง ประกอบด้วยแว่นตาที่บรรจุจอมอนิเตอร์ขนาดเล็กซึ่งทำด้วยกระจกสามมิติ จะเป็นรูปร่างของแว่นตาที่ถูกออกแบบมาให้เช่าสำหรับมองภาพสองช่อง สองช่องแยกกันสำหรับดวงตาแต่ละดวง มาพร้อมกันกับระบบเสียงแบบสเตอริโอ ที่มีการแยก channel ซ้ายขวา เพื่อความสมจริงและรองรับการตรวจการจับหมุนของหัว ใช้เซ็นเซอร์ไจโรสโคป เซ็นเซอร์ความเร่ง เซ็นเซอร์แม่เหล็ก และเซ็นเซอร์ต่างๆที่จำเป็นในการติดตามตำแหน่ง ซึ่งจะช่วยให้สามารถที่จะทำการหมุนกล้องไปตามการหันหัวของผู้ใช้งานได้ Controller อุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมแว่น วี อาร์ จะรองรับการใช้งานร่วมกับตัว Controller ที่ใช้ในการควบคุมต่างๆภายในโลกเสมือนจริง ซึ่งจะเป็นเหมือนกับจอยสติ๊กเกอร์ หรืออุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมทิศทาง หรือควบคุมการทำกิจกรรมต่างๆภายในโลกเสมือนจริง ไม่ว่าจะเป็นการจับหรือการสัมผัสวัตถุในโลกเสมือนจริง หรือการออกคำสั่งควบคุมต่างๆ ทำการสั่งผ่านทางตัว controller ซอฟต์แวร์โปรแกรม การที่เราจะเห็นภาพสามมิติ จะต้องใช้ซอฟต์แวร์โปรแกรมเพื่อสร้างภาพบนคอมพิวเตอร์ เพื่อให้ผู้ใช้สามารถท่องสำรวจไปในโลกเสมือนจริงได้ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผล ซึ่งจะมีการแยกสำหรับดวงตาซ้าย ซึ่งจะต้องเป็นอุปกรณ์แสดงผลกราฟิกที่มีความเร็วสูง สามารถที่จะแสดงภาพได้อย่างชัดเจนและควบคุมความชัด รวมถึงมีอัตราดีเลย์ในการแสดงผลและมีเซ็นเซอร์ต่างๆที่ครบถ้วน จะทำให้การใช้งานนั้นสามารถที่จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเทคโนโลยี Eye Tracking ที่จะช่วยในการติดตามการมองเห็นผู้สวมใส่แว่น วี อาร์ จะทำให้เกมนั้นหรือสภาวะแวดล้อมภายในโลกเสมือนจริงได้
สรุปผลการศึกษาสิ่งที่ได้เรียนรู้ ทั้งหมดนี้คือเทรนด์แห่งเทคโนโลยีทางการศึกษาที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และกำลังจะมีบทบาทมากขึ้นในอนาคตอันใกล้ ตัวช่วยทางการศึกษาเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่ครูผู้สอนควรต้องศึกษาและเรียนรู้วิธีใช้ รวมถึงรูปแบบและแนวทางที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ให้ได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้เกิดการสร้างสรรค์รูปแบบการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแนวคิดในการจัดการการศึกษายุคใหม่ ที่ต้องสามารถผสานเทคโนโลยีให้เข้ากับวิถีชีวิตประจำวันให้ได้นั่นเอง และเป็นเครื่องมือสำคัญในการยกระดับคุณภาพทางการศึกษา พร้อมกับรูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายในยุคดิจิทัล และด้วยคุณสมบัติของ วี อาร์ จึงถือเป็นต้นแบบในการพัฒนาระบบการเรียนการสอน สร้างทักษะที่จำเป็นให้นักศึกษาต่อการทำงานในโลกแห่งความเป็นจริง และสอดคล้องกับการเติบโตของสังคมในโลกอนาคตได้ ข้อเสนอแนะ ในปัจจุบันเทคโนโลยีเสมือนจริงของระบบ วี อาร์ นี้ มีข้อเสียก็คือ ถ้าอุปกรณ์ วี อาร์ ที่ไม่ดีหรือไม่ได้มาตรฐาน ถ้าเราสวมใส่ไปนานๆ อาจจะทำให้ผู้สวมใส่อุปกรณ์ วี อาร์ ปวดหัวได้ สายตาผิดปกติ หรืออาเจียนได้ อย่างไรก็ตาม มีเทคโนโลยีมากมายที่มากระตุ้นการเรียนรู้และสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ และเทคโนโลยี วี อาร์ เป็นเพียงส่วนหนึ่ง แต่ราคาของเทคโนโลยีเหล่านี้ยังคงสูงมาก ทำให้การนำมาใช้ยังไม่แพร่หลายเท่าที่ควร
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับโครงงานนวัตกรรมเรื่อง VR EDUCATE สื่อการเรียนรู้ใหม่เพื่อการศึกษา พลิกโฉมการเรียนรู้แห่งโลกเสมือนจริง ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสำหรับใครที่อยากลองประสบการณ์ใหม่ๆจากเทคโนโลยี วี อาร์ ก็สามารถสแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยค่ะ